เทศบาลตำบล Huaiyod ภายใต้การนำของนายธวัชชัย วรพงษ์พัฒน์ นายกเทศมนตรีตำบล Huaiyod พร้อมคณะผู้บริหารประกอบด้วย นายกมลวรพงษ์พัฒน์ รองนายกเทศมนตรี นายสมศักดิ์เรืองอุดมโชคชัย รองนายกเทศมนตรี นายเสริมวงหนองเตย เลขานุการนายกเทศมนตรี และนายสราวุธภูมิกลาง ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี จากการประชุมสภาเทศบาลตำบล Huaiyod สมัยแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายธวัชชัย วรพงษ์พัฒน์ นายกเทศมนตรีตำบล Huaiyod ได้แถลงนโยบายต่อสภาเทศบาลตำบล Huaiyod ไว้ แปด ด้าน ดังนี้ หนึ่ง นโยบายด้านคุณภาพชีวิต สอง นโยบายด้านเศรษฐกิจชุมชน สาม นโยบายด้านสังคม สี่ นโยบายด้านการศึกษาและการเรียนรู้ ห้า นโยบายด้านวัฒนธรรม หก นโยบายด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เจ็ด นโยบายด้านการจัดระเบียบสังคม และ แปด นโยบายด้านการเมือง การบริหาร และการมีส่วนร่วม จากนโยบายดังกล่าว ได้แปลงยุทธศาสตร์การพัฒนาเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติ โดยความมุ่งมั่นในการพัฒนาเทศบาลตำบล Huaiyod ให้เจริญก้าวหน้าในทุกๆด้าน เพื่อให้สามารถบริการประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สนองต่อความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง และบัดนี้ คณะผู้บริหารเทศบาลตำบล Huaiyod ขอรายงานผลการปฏิบัติงาน ตามนโยบายที่ได้แถลงไว้ ภายใต้วิสัยทัศน์ Huaiyod เมืองน่าอยู่ ควบคู่การบริหารจัดการที่ดี ตามยุทธศาสตร์การพัฒนาเทศบาลตำบล Huaiyod ประจำปีงบประมาณ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง การพัฒนาด้านการศึกษาและส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น ได้ดำเนินโครงการประกอบด้วย โครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายการบริหารสถานศึกษา ระดับก่อนวัยเรียน โรงเรียนเทศบาล Huaiyod วิทยา โครงการสนับสนุนอาหารเสริม นม แก่เด็กอนุบาล และเด็กชั้นประถมศึกษา โรงเรียนเทศบาล Huaiyod วิทยา โครงการสนับสนุนอาหารเสริม นม แก่เด็กนักเรียนโรงเรียน Huaiyodcity Trang วิทยาคาร โครงการสนับสนุนอาหารกลางวันแก่นักเรียน โรงเรียน Huaiyodcity Trang วิทยาคาร โครงการแนะแนวการศึกษาต่อแก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ต่างโรงเรียนในอำเภอห้วยยอด ได้ศึกษาต่อระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ในโรงเรียนเทศบาลห้วยยอดวิทยา โครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายการบริหารสถานศึกษา ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนเทศบาลห้วยยอดวิทยา โครงการจัดพิธีไหว้ครูและส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน โครงการพัฒนาการเรียนการสอนและผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา โครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายการบริหารสถานศึกษา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลตำบลห้วยยอด โครงการหนูน้อยเรียนรู้สู่โลกกว้าง โครงการสนับสนุนอาหารเสริมนมแก่เด็กเล็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลห้วยยอด โครงการจัดงานประเพณีตรุษจีน โครงการจัดงานประเพณีลอยกระทง โครงการจัดงานวันขึ้นปีใหม่ โครงการจัดงานวันเด็กแห่งชาติ โครงการจัดงานวันกำเนิดโรงเรียนเทศบาลห้วยยอดวิทยา และโครงการเปิดอาคารศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ เทศบาลตำบลห้วยยอด ยุทธศาสตร์ที่สอง การพัฒนาด้านบุคลากรและประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของหน่วยงาน ประกอบด้วย โครงการฝึกอบรมชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติ กิจกรรมการฝึกซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โครงการจัดทำแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สิน และการจัดหาครุภัณฑ์ต่างๆ เพื่อใช้ในการปฏิบัติงาน สนับสนุนการส่งบุคลากรเข้ารับการฝึกอบรมตามหลักสูตรต่างๆ เพื่อให้ทันต่อเหตุการณ์ปัจจุบัน ยุทธศาสตร์ที่สาม การพัฒนาด้านคุณภาพชีวิตและสังคม ได้ดำเนินโครงการประกอบด้วย โครงการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในเขตเทศบาลตำบลห้วยยอด โครงการจัดอบรมสิทธิและการดูแลผู้พิการ โครงการเตรียมความพร้อมสู่สูงวัย โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้พิการ โครงการแข่งขันกีฬานักเรียน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรอบคัดเลือกระดับภาคใต้ และระดับประเทศ โครงการแข่งขันกีฬาเปตองรุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน สิบห้า ปี และรุ่นประชาชนทั่วไปภายในจังหวัดตรัง โครงการปรับปรุงสนามบาสเกตบอลพร้อมแป้นบาส โครงการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยยังชีพผู้พิการ และโครงการเบี้ยยังชีพผู้ป่วยเอดส์ ยุทธศาสตร์ที่ สี่ การพัฒนาด้านการบริหารและการจัดการด้านสาธารณสุข ได้ดำเนินโครงการประกอบด้วย โครงการป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า โครงการส่งเสริมโภชนาการและสุขภาพอนามัยมารดาและทารก โครงการอบรมสัมมนาผู้สูงอายุ โครงการเงินสมทบโครงการกองทุนหลักประกันสุขภาพ เทศบาลตำบล Huaiyod ยุทธศาสตร์ที่ ห้า การพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน ได้ดำเนินโครงการประกอบด้วย โครงการก่อสร้างรั้วคอนกรีตพร้อมประตู ด้านทิศใต้ของโรงเรียนเทศบาล Huaiyod วิทยา โครงการปรับปรุงพื้นทางเท้า บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลตำบล Huaiyod โครงการปรับปรุงผิวจราจร ถนนลาดยางแอสฟัลติกคอนกรีต ถนนทางเข้าเมรุวัด Huaiyod โครงการติดตั้งเสาไฟฟ้าสว่าง บริเวณถนนทางเข้าเมรุวัด Huaiyod โครงการติดตั้งโคมไฟถนนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ภายในเขตเทศบาล โครงการก่อสร้างถนนลาดยางแอสฟัลติกคอนกรีต พร้อมรางระบายน้ำคสล ถนนรอบสระน้ำ สนามกีฬากลางอำเภอ Huaiyod โครงการก่อสร้างปรับปรุงรางระบายน้ำคสล ถนนสามัคคี โครงการก่อสร้างรางระบายน้ำคสล ถนนเทศบาล เก้า จากถนนเพชรเกษม ถึงถนนเทศบาล ห้า นอกจากนี้ยังมีโครงการที่ได้รับเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ ประจำปีงบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกอบด้วย โครงการก่อสร้างปรับปรุงผิวจราจร ถนนลาดยางแอสฟัลติกคอนกรีต ถนนพิสารศรีมารักษ์ โครงการก่อสร้างปรับปรุงผิวจราจร ถนนลาดยางแอสฟัลติกคอนกรีต ถนนชัยสุภา นอกเหนือจากโครงการข้างต้น เทศบาลตำบล Huaiyod ยังได้ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมผิวจราจร ถนนสายต่างๆ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน อาทิ ปรับปรุงถนนทางเข้ารถไฟ ชุมชนวัฒนา ปรับปรุงซ่อมแซมถนนคสลหน้าหมู่บ้านวัฒนา ก่อสร้างปรับปรุงผิวจราจรถนนลาดยางแบบพาราแอสฟัลต์คอนกรีต ถนนรัชชูปการ ก่อสร้างปรับปรุงผิวจราจรถนนลาดยางแบบพาราแอสฟัลต์คอนกรีต ถนนเทศบาล แปด ปรับปรุงพื้นที่บริเวณห้วยประหลัดแก้วให้มีพื้นที่ใช้ประโยชน์มากขึ้น ปรับปรุงซ่อมแซมถนนลาดยางแอสฟัลติกคอนกรีต ถนนกาลประสาท ซ่อมแซมผนังห้วยประหลัดแก้ว ข้างถนนพลรักษ์อุทิศ วางท่อคอสลถนนเทศบาล สิบหก ซอย สอง ติดตั้งถังเก็บน้ำชุมชนวัฒนา ยุทธศาสตร์ที่ หก การพัฒนาด้านการเมืองและการบริหาร ได้ดำเนินโครงการประกอบด้วย โครงการวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โครงการคล้ายวันสวรรคต พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โครงการวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โครงการวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี โครงการวันปิยมหาราช อุดหนุนองค์การบริหารส่วนตำบล Huaiyod โครงการศูนย์ปฏิบัติการร่วมในการช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โครงการจัดทำแผนชุมชน โครงการอบรมพัฒนาศักยภาพแกนนำชุมชน โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของกลุ่มสตรี โครงการเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชน โครงการวันที่ระลึกการก่อตั้งสถานชนานุบาล เทศบาลตำบล Huaiyod กิจกรรมเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติ เนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย ยุทธศาสตร์ที่ เจ็ด การพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อมและการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ ได้ดำเนินโครงการประกอบด้วย โครงการคัดแยกขยะและทำปุ๋ยหมัก โครงการคัดแยกขยะมูลฝอย ต้นแบบการจัดการขยะนำส่ง เอส ซี จี เพื่อแปรรูปขยะเป็นวัสดุเชื้อเพลิง โครงการก่อสร้างปรับปรุงเมรุเผาศพปลอดมลพิษ วัด Huaiyod กิจกรรมปลูกต้นไม้เนื่องในวันต้นไม้แห่งชาติ โครงการจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อมกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุง กิจกรรมขุดลอกคูระบายน้ำ ฉีดล้างทำความสะอาด พื้นที่สาธารณประโยชน์ต่างๆในเขตเทศบาล เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตของประชาชน นอกเหนือจากโครงการที่มาจากงบประมาณรายจ่ายของเทศบาลตำบล Huaiyod แล้ว ยังมีโครงการส่งเสริมสุขภาพจากกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลตำบล Huaiyod ประกอบด้วย โครงการโรงเรียนผู้สูงอายุรุ่นที่สี่ โครงการติดตามการได้รับวัคซีนขั้นพื้นฐาน และการเฝ้าระวังคัดกรอง โครงการส่งเสริมการใช้จักรยานในชีวิตประจำวัน โครงการเสริมสร้างศักยภาพเยาวชนเพื่อการดูแลผู้ป่วยเรื้อรัง โครงการสนับสนุนส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ โครงการพัฒนาและฟื้นฟูคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุและผู้พิการ โครงการฟื้นฟูสมรรถภาพแก่ผู้สูงอายุ ผู้ป่วย ผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียง โครงการรำท้ายเก๊กเพื่อสุขภาพ โครงการเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ Huaiyod โครงการเต้นและรำออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ โครงการส่งเสริมสุขภาพกายใจผู้สูงวัยแข็งแรง โครงการเตะตะกร้อเพื่อสุขภาพ โครงการเต้นลีลาศเพื่อสุขภาพ โครงการกำจัดเหาในนักเรียน โครงการคัดกรองโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูง โครงการป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก โครงการอาหารปลอดภัย ลดละเลิกการใช้ภาชนะโฟมบรรจุอาหารเพื่อสุขภาพที่ดี โครงการบริหารจัดการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลตำบล Huaiyodcity โครงการส่งเสริมทันตสุขภาพเด็กแรกเกิดถึง สิบสอง ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบเก้า วัน ในเขตเทศบาล โครงการช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์น้ำท่วม หรือภัยพิบัติ หรือเฝ้าระวังควบคุมโรคระบาดรุนแรง และนี่คือผลการดำเนินงานในรอบปีงบประมาณ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากการตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปี การขอโอนงบประมาณ เพื่อตั้งจ่ายรายการใหม่ และการขอใช้จ่ายเงินสะสม ซึ่งมีโครงการจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด โครงการ โดยสามารถดำเนินการได้จำนวน เก้าสิบสอง โครงการ คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดศูนย์สาม สำหรับโครงการที่งดหรือไม่ได้ดำเนินการนั้น เนื่องจากในปีงบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถานการณ์โลกประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ซึ่งส่งผลกระทบในวงกว้างในทุกมิติไปทั่วโลก ประเทศไทยรวมทั้งเทศบาลตำบล Huaiyodcity ก็ได้รับผลกระทบไปด้วยเช่นกัน นอกจากนี้มาตรการล็อกดาวน์เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรค ส่งผลกระทบโดยตรงต่อภาคธุรกิจและเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ เทศบาลตำบล Huaiyodcity ภายใต้การนำของนายธวัชชัย วรพงษ์พัฒน์นายกเทศมนตรี ได้พยายามขับเคลื่อนและผลักดันการดำเนินโครงการหรือกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือประชาชนและกระตุ้นเศรษฐกิจให้ประชาชนในท้องถิ่นสามารถอยู่ได้ภายใต้มาตรการควบคุมของรัฐตลอดมา ขณะเดียวกันได้ลงพื้นที่สร้างความตระหนักเกี่ยวกับโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า พร้อมฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อตามถนนและสถานที่สาธารณะต่างๆ เพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา ตลอดจนจัดทำหน้ากากอนามัยในยามขาดแคลน ส่งมอบให้ประชาชนในเขตเทศบาล พร้อมทั้งมอบถุงยังชีพ เพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้ถูกกักตัวตามมาตรการโควิด สิบเก้า และมอบข้าวสารอาหารแห้งของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ยังได้เปิดครัวประกอบอาหาร จัดทำข้าวกล่องปันน้ำใจส่งความห่วงใย เพื่อเป็นกำลังใจแก่ประชาชน ตลอดจนจัดสรรงบประมาณ จ้างแรงงานที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการป้องกันการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า มากำจัดวัชพืช ขุดลอกคูระบายน้ำ บรรเทาปัญหาการขาดแคลนรายได้ คลายทุกข์ในเบื้องต้น ตามเจตนารมณ์และความตั้งใจของนายกเทศมนตรีตำบล Huaiyod จากการแถลงนโยบายต่อสภาเทศบาลตำบล Huaiyod และนำนโยบายสู่การปฏิบัติ ส่งผลให้เทศบาลตำบล Huaiyod เจริญก้าวหน้า อันเกิดจากการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ในฐานะผู้บริหารเทศบาล ขอขอบคุณที่ได้มีส่วนร่วมกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นของเรา และพร้อมที่จะมุ่งมั่นร่วมกันพัฒนาเทศบาลตำบล Huaiyod ให้มีความเจริญก้าวหน้านำความผาสุกมาสู่พี่น้องประชาชนอย่างมั่นคงและยั่งยืนตลอดไป